ก็ รู้สึก
ต้องถามแฟนๆดีกว่าเป็นไงกันบ้าง
อ่า
รู้สึกไงกันบ้าง
ไม่เราอะรู้สึกยังไงที่ได้รักกันแล้วอย่างงี้
<laughs> ก็ดีครับก็ความรักเป็นสิ่งที่ดีครับมัน
เฮ้ย
เออ
ก็ ดีอะ <laughs> เออผ่านอะไรมาเยอะแบบ
ก็ผ่านอะไรมาเยอะ ในที่สุดก็ได้กลับมาเจอกันแล้วก็เป็นแฟนกันเนาะ
ใช่ สำหรับตัวละคร
แล้ว
นี่
ต้นกับปกป้อง
ต้นกับปกป้องก็รู้สึกว่าเหมือนทั้งสู้เรื่องจับโจรสู้เรื่องเพื่อนสู้เรื่องทุกอย่างครับมันก็
หลายๆเรื่อง
อ่ะที่ผ่านมาตัวละครแต่ละตัวเป็นไงบ้างคุณตำรวจก่อน
คุณตำรวจก็ หาคดีจับโจร หาเบาะแสต่างๆครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้จับโจรไปแล้วโจรก็ถูกจับไปแล้วตอนนี้
อ่าแล้วคุณหมอเป็นไงบ้างคุณหมอ
ก็ผ่านมาเยอะก็มีเรื่องต่างๆมากมายเกิดขึ้นในโรงพยาบาลทั้งคดีเรื่องเพื่อนแล้วก็หลายๆปมมันก็คลี่คลายไปแล้วเนาะแต่มันก็ยังมีอะไรที่มันยัง
ใช่
ติดค้างกันอยู่
ยะ
ก็ต้องมารอดูกันตอนสุดท้าย
ว่า ใช่ว่า EP 10เนี่ยที่เราจะได้ดูพร้อมกันเนี่ยมันจะมีอะไรที่เราให้แก้ปมอีกหรืออะไรที่ทำให้เราต้องคลี่คลายอีกครับ
อย่างหลายคนมาถามกันเยอะไหมว่าเมื่อไหร่เราจะ เปิดใจกันสักทีเพราะว่าเราก็ลุ้นมาตั้งหลาย EP กว่าจะเริ่ม
อืมก็
มีมาตลอดครับ
ใช่แต่ที่จริงมันต้องเป็นขั้นตอนมันต้องใช้เวลาครับหลายๆอย่างมันต้องแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
อืม
รีบไปเดี๋ยวเขาจะไม่รักเรานี่
แต่พอ EP ที่ผ่านมาเราก็สารภาพไปเรียบร้อยแล้วเต็มที่
ไม่รอแล้วปกป้องไม่รอแล้ว
ไม่รอละ
หมอไปก่อนเลยหมอเริ่มก่อน
เรามัด เออ
รอเริ่มก่อน
เรามัดมือชกเหมือนกันนะ
ตำรวจเขาลีลา
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเขาบอก
เขาทำคดีอยู่
เออ
มัวแต่ทำคดีงึกงึกงักงักไม่
ไม่เขา เขา
เออ
เขาบอกแล้วว่าเขาขอเตรียมหล่อๆจะเตรียมดีๆแต่เขารีบไง
เออ เออ
เออ
อ่ะเป็นไงบ้าง feedback สำหรับเราที่คนดูแล้วเขามาคู่เราเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบว่าคอยให้สนับสนุนแล้วก็คอยเชียร์พวกเราอยู่ครับผม
คอยพยายามอ่านอยู่เรื่อยๆนะครับในเอกก็บางทีอาจจะยังไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะเล่นยังไม่ค่อยเป็นเพิ่งมาเริ่มเล่นแต่ก็อ่านเกือบทุกอันเลยนะพยายามอ่านทุกวันเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนับสนุนแล้วก็กำลังใจตลอดนะครับ
เออ
9 EP ที่ผ่านมาอะไรยากที่สุดสำหรับเราแต่ละคน
EP
ยากความยากเหรอ
ความยากตอนเนี้ยผมว่า ต้องวันที่ 28อ่ะน่าจะยากสุดเลย
EP สุดท้ายนะ
EP สุดท้ายเลย
ใช่เรา มีนัดกัน
ใช่เรามีนัดแล้วเรามี อะไรพิเศษเยอะมากพูดจริงว่าแบบซ้อมเยอะมากหรือ
อ๋อไม่ได้ยากในซีรีส์คือยากตอนโชว์เนี่ยแหละ
ยากในตอนนี้แหละ
ตอนบนเวทีเนี่ยนะ
ใช่
มันยากกว่าในซีรีส์อีกเหรอ
โอ้ยเป็น
โหให้อีก10เท่าเลยครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรที่ไม่ได้เห็นเดี๋ยวจะได้เห็นกันครับ
จะได้เห็นนะครับอะไรที่
ที่อยากเห็นก็อาจจะได้เห็นจากพวกเราแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยครับ
อ่า ใช่ครับ
เออ
ทั้ง28ทั้ง29เลย
เออ
เป็นครั้งแรกที่เราได้ขึ้นโชว์ไห แบบบน stage อะไรอย่างงี้ปะ
โห
ใช่
อันนี้น่าจะใช่แต่ผมนาน
ใช่ครั้งแรกที่ขึ้นโชว์ด้วยกัน
เออ
งานใหญ่
กังวลอะไรมากที่สุด
ใช่
ร้องหรือเต้น
กังวลตัวเองหรือกังวลกันเอง
ก็จริงๆมันก็กังวลหมดแต่เราก็พยายามช่วงนี้พยายามซ้อมซ้อมหนักมากทุกวันเลย เพื่อให้โชว์ออกมาดีให้ทุกคนได้ เห็นโชว์ของเราแล้วกันครับ
แล้วชอบใช่ครับ
อ่ะแล้วเรากังวลอะไร
ก็เหมือนกันเลยครับแต่ก็ ผมกับฟรังก็พยายามกันเต็มที่ครับทุกโชว์ทุกอย่างทั้งทุกอย่างที่อยากเห็นก็จะได้เห็นครับผม
อะไรที่อยากเห็นอะ
อยากเห็นอะไรบ้าง
คิดว่า เอ้ย
เออ
อ่ะพี่ว่าระหว่างเต้นร้องกับพูดคิดว่าอะไรยากสุด
ตอนนี้อาจจะเป็นพูด
ไปถึงตรงนี้นะ
<laughs> เออตอนเนี้ย
คิดว่าอะไรยากสุดเพราะหลายคนคาดหวังเต้นโอเคร้องได้แต่ว่าพูด
เออ
ยังไง
พูดไม่รู้เรื่อง
ห้ามแย่งกันพูด
พูดรู้เรื่องไหม
เออ
รู้เรื่องแล้ว
พูดรู้เรื่องแต่ว่าเราจะสื่อกันหรือว่ายังไง วิธีการพูดของเราสองคน
อาจจะยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็จะพยายามให้รู้เรื่องในอนาคต
จะมีโอกาสแย่งกันพูดบ้างไหม
ใช้คำว่าแย่เลยเหรอ
แย่งเลยเหรอยากไปไหมอ่ะแย่งกันพูดเนี่ย
เอออยากให้เห็นเขาแย่งกันพูด
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เอ้ย
อ่าให้ฟังแย่งแล้วกัน
ทำไมฟังเตรียมบทมาหรือเตรียมสคริปต์มาลูกหรือว่ายังไง
คือปกติพูดไม่ค่อยเก่ง
อืม
ก็
เดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นเยอะมากนะอย่างเงี้ย
เริ่มหายเกรงวันแรกๆยังแบบเออเฮ้ย
เรา เรา วันแรกคือไม่พูดเลย
พูดทำตัว
เออ
ตอน
อ่ะเราเต้นยังไงอ่ะ
ตอนนี้กลายเป็นผมไม่ได้พูดแล้ว ฟังพูดแทนหมด
ทำไมอ่ะวันแรกเขาเป็นยังไงเขานิ่งแค่ไหน
วันแรกเขาแบบครับครับอ๋อครับใช่ครับ
แล้ววันเนี้ย
อ่า
อันเนี้ย
ทุกวันนี้
อ่ะแล้ววันแรกเขาเป็นยังไง
อันนี้แรปเลย
วันแรกเหรอก็เป็นอย่างนี้
วันนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
เออพี่ไปดูรายการมาบอกว่าคนเขินกับคนเขินมาเจอกัน
ใช
ใช่
ใช่ไหม่ อ่ะทุกวันนี้ยังเขินกันอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ค่อยละครับ
ไม่ค่อยละ
เพราะว่าเจอกันบ่อยครับ
เออ
แล้วก็คุยกันค่อนข้างเยอะครับ
อ่า
เล่นเกมด้วยกันอีก ก็เลยแบบ
อ๋อแล้วช่วงนี้เจอกันทุกวันเลยเรามาซ้อมกันทุกวันเลย
ใช่ครับ
เวลาอยู่ด้วยกันเป็นยังไงอะคะ
เป็น
เริ่มพูดเยอะขึ้นเรื่อย
อ่า
เป็น introvert สองคนที่อยู่มุมห้อง
อ่า
อ่า
แล้วคุยกันสองคน
คุยกันยังไงหมายถึงพี่ขออนุญาตถามแล้วกันสื่อสารกันยังไงโทรจิตหรือว่าแบบมองตากันหรือว่า
โทรจิตเหรอพี่
เออเพราะว่าดูแบบกว่าจะแบบเออแต่ละคำอย่างเงี้ยเขินยังไงมันคุยกันยังไงมุมห้องเนี่ยเด็กมุมห้องอ่ะ
ๆเอาจริงๆตอนอยู่ด้วยกันคุยกันเยอะนะแบบนั่งคุยกันตลอด
เออ
อ่า
ก็
ก็
เราคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
คุยปกตินั่นแหละครับ
อ่า
อ่าเราเป็นคนปกตินะ
ปกติเขาไม่ปกติเขา
เอาเอา
เขาจะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่าอ่า
เออ
ส่วนมากจะคุยกันเรื่องเกมหรือคุยยังไง
โอ้คุยไปเรื่อยครับทั่วไปทุกเรื่องครับที่
ทั่วไปเลยทุกเรื่องเลยครับ
เออ
ชีวิตประจำวัน
ใช่ชีวิตประจำวัน
หรือมันจะคุยกันเยอะมากขึ้นเป็นอัตโนมัติเมื่ออยู่กันสองคนนี้ปะ
ใช่
เออ
ถ้าไม่มีเนี่ย
เออ
<laughs> พูดเล่นนะ <laughs> มันคืออันนี้ก็อาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
อืมอย่างแฟนๆเขาเห็นเราบุคลิกเรียบร้อยเวลาเล่นเกมอะเป็นกันอย่างนี้ไหมหรือว่า
โอ้
โอ
อีกร่าง
โห
มั้นฆ่ากันเลย
โอ้โห
ไม่เอาไม่บอกดีกว่า
มั้ยหรือว่ามันสุดๆมันโวยวายมั้ย
เออ โอ้โห มัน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 
มันออกอากาศไม่ได้
มันไม่เออมันอาจจะไม่ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองทำให้เขาฟังตอนเล่นเกมเป็นยังไงเอา part เล่นเกมอะที่อยากเห็น
โอ้โห <laughs> ไม่อยาก
ดูขำก็
เขา
แบบ
น่า
react เป็นไงเขา
เออ
react เป็นไงเขาแบบ
แบบ เงี้ยอันนี้แบบไม่มีคำพูดนะไม่มีคำพูดนะแบบ
จะหัวร้อนนิดหน่อย
ไม่เล่นละ
ฟังก็ทำหน้าเหมือนที่เซฟทำเมื่อกี้ได้ทำหน้าแบบ
ทำไม
ตอนเป็นหน้า
แม่งตายเยอะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าตัวเอง
สมมติโดนปากแข็งไม่ได้ปาก
แล้วโดยปกติหัวร้อนไหม
ก็ได้อยู่อะ
ร้อนแค่ไหนร้อน
นิดนึง
เออ
แค่ไหน
เวลาเล่นเกมอ่ะ
พอประมาณ พอประมาณแต่แค่ตอนเล่นเกมนะอยู่ข้างนอก
เออพี่อยากรู้ว่าไอ้คำว่าพอประมาณอ่ะ
อ่า
react มันประมาณไหนอ่ะ เพราะพี่ไม่ค่อยเห็น
คือเวลาเล่นกันน่ะ จะมีแต่ฟังพูดอยู่คนเดียว
อ้าว
คนอื่นจะไปกลายเป็นเงียบหมด
ฟังแบบ มันยังไงอะ
จะโวยวาย
เออจะเป็นสายวาย
เหมือนแบบ หลุด
โอ้ตายอีกละไอ้อะไรแบบนี้
วันหลังเซฟก็ถ่ายลง IG Story พี่ดูพี่อยากเห็น
ได้
moment นั้นว่าเขา
เดี๋ยวอัดเสียงไว้
เขาพูดคนเดียวเป็นยังไง
มันจะออกอากาศไม่ได้หมด
เสียงอาจจะไม่ต้อง
เดี๋ยววะ
เอาหน้าดีกว่าหน้า acting หน้าต้องมา
โอ้โห หน้าเลยเหรอ
เออเสียงอะมันอาจจะแบบ
ยังไม่เคยเห็นตัวเองเลยนะเนี่ย
เออ
เซนเซอร์ไง
เดี๋ยวเปิดกล้องไว้แล้วก็แอบถ่าย
เออ
ถ้าเป็นฟังนันนี้เปรม เซฟด้วยความที่รู้จักสามคนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อะไรนะครับ
ดูผู้ชายอยู่
รู้จักทุกคนเป็นหมายถึง
เอาฟังนันนี้เปรมคิดว่าสามคนนี้ใครสูสีสุด
เรื่องไหนครับ
ถ้าอยู่ในรวมกันสามคน
คิดว่าใครจะพูดเยอะสุดได้เป็นสามคนนะ
ฟังนันนี้เปรม
ผมว่า อาจจะเป็นฟังก็ได้
ทำไมอ่ะเรามั่นใจเพื่อนเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เราก็ช่วงนี้เขา top form ไง
อ๋อ
ก็เลยแบบ
เขาเปลี่ยนไปแล้ว
เริ่มสบายตัวแล้วเริ่ม
น่าจะ จริง
เป็นตัวเองเยอะขึ้น
แบบว่า
สักพักอาจจะพูดคนเดียวก็ได้
เออพูดเยอะขึ้นประมาณ5 เท่าตั้งแต่รู้จักกันมาแบบคูณไป5
อ่ะ ถ้าได้เล่นกันอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็คือเต็มที่เลย
จะเล่นเกมนี้คูณ100ไปเลย
คนไทยพูดไปเรื่อยเลยนะ
พูดไปเรื่อยเลยคนไทยอ่ะ
อ่ะแล้วฟางคิดว่าเรานานนี้กับเปรมคิดว่าเรากังวลใครถ้าต้องคุยด้วย
ยังไม่เคยคุยด้วยขนาดนั้นเลย
เคยเจอไหมเคยเจอกันไหม
เคยเจอแต่ยังอาจจะยังไม่ได้คุยเยอะขนาดนั้น
โดยปกติฟังเป็นคนที่เริ่มพูดก่อนไหม
ไม่ค่อย
โอ้
ไม่ค่อยพูดก่อน
แล้วคือนั่งกับสามคนคิดว่าใครเป็นคนเริ่มพูดขึ้นมาก่อน
เหมือนปิดเสียงอะ
<laughs> มิวไว้
กดมิว
มิวไปเลยเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอ
อยู่คนละมุมห้องเหรอ
จริงเหรอ
อยู่คนละมุมนั่งแบบปิดเสียงกันหมด
อ๋อซึ่งถ้าใครเปิดประตูมาก็เคว้งคว้างหมดเลย
ใช่
แอร์ได้ยินเสียงแอร์
อ่ะสุดท้ายแล้วย้ำอีกที Final EP วันไหนแล้วยังไงแล้วเราจะโชว์อะไร
อ่า
ก็มีวันที่ 28 My Magic Prophecy Lucky Fan in Love ก็จะมีร่วมดูซีรีส์ด้วยกัน แล้วก็มีโชว์สุดพิเศษจากผมพี่เซฟ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่จิมมี่ พี่ซี แล้วก็
First A Care
ใช่ครับ
แล้วก็วันที่ 29 ก็จะเป็น My
Magic Prophecy Lucky Fan in Love
Magic Prophecy Fan Party
Fan Party
ใช่ อันนี้คือวันที่ 29 เราจะไม่ได้มีดูซีรีส์ครับ แต่เราจะมีโชว์พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ร้องเต้นคุย
มีหมด
ยืนยันเราจะทำอะไร
เต็มที่
อ่ะ
มีจุใจแน่นอน
กระโดดตีลังกา
พูดแล้วนะ
อาจจะยัง
เอายังเหรอ
อาจจะยังนะ
ไม่รู้แต่
เออ
จุใจแน่นอนครับร้องเต้น
อ่า ลองเล่นตี
อะไรอีกนะ พูดด้วย
พูดด้วยพูดเยอะเลย
ปกติเขาจะยกซีนหวานจากซีรีส์มาบนเวที
ไม่รู้
โอ้
เราอาจจะตี
ไม่รู้
เราจะยกซีนไหน
ลังกาเข้ามาก็ได้
ซีนโซฟาหรือว่าซีน
อ่ะ
เขาจะพูด
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรายกซีนไหนมาเราจะเอาซีนไหนมาถ้าต้อง
อยากเห็นซีนไหนกันครับ
เอออาจจะจับโจรก็ได้
พี่อยากเห็นแบบ uncut
Uncut
BIU อะ
ดู 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
เออ
ที่วิว
ใช่ครับ
เออ
2 ทุ่มครึ่ง
uncut มันยาวมันมีอะไรให้เห็นมากกว่าตอน
อ่า
ในช่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
คืนนั้นไปดู uncut เอานะคะพี่ตี
โอ้ย
อุ้ย
เครียดแล้วนะ
วันนี้ฟังพูดเยอะมากอ่ะ
ใช่ไหม
เริ่มสบายตัวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมาถ่ายรูปก่อน
ไม่รู้
วันนี้พูดเยอะมากเลย
ตอนแรกยังเกรง
ให้ของขวัญ แต่ดัง ชิดๆกันหน่อยได้ไหม
ให้เขาได้เป็น
ให้ทุกวัน
ไม่เขากลับหน้าก่อน
ใช่